Good morning ค่ะทุกๆคนค่ะ Good morning จากชายหาดขาวๆทรายๆละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เช้านี้นะคะแมวกับอาดีนะคะ เราจะพายคายักกันค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่าจะรอดหรือว่าจะร่วงนะคะ Are you ready คะอาดี
Maybe you can give this to me later.
This GoPro อันนี้นะคะ GoPro ที่ไม่เคยใช้เลยนะคะ มีมาก็ไม่เคยใช้เลยนะคะ ใช้แต่โทรศัพท์นะคะ สั่นบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็เพื่อความสนุกสนานนะคะ Oh yes, we can keep some stuff there inside. Good job. ไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะแมวก็ให้อาดี้นะคะ พักผ่อนหย่อนกายานะคะของเขาที่ทะเลอ่าวไทยของเรานะคะมีไหนอาดี้ตรงไหนตรงนู้น นะคะ แล้วก็แมวเนี่ยเคยบอกแล้วเนาะว่าที่แมวมาที่นี่เนี่ยก็จะมี เพื่อนคนนึงนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะ แนะนำให้ข้อมูลเป็นอย่างดีเลยนะคะ คนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามาถึงเกาะกูดนะคะ แล้วก็ถามถึงชื่อคนคนนี้นะคะ รับรองว่าคนทั้งเกาะกูดเนี่ยรู้จักเธอแน่นอนค่ะ เพราะว่าแมวเนี่ย กินข้าวที่โรงแรมนะคะ ไปดำน้ำก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะ แล้วก็ไปตามตลาดปลาต่างๆนะคะ ก็จะมีคนรู้จักเธอคนนี้แน่นอนนะคะ คนนี้ก็คือเจ้าถิ่นของเรานะคะ น้องตาค่ะ สวัสดีค่ะน้องตา
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องตานะคะ เป็นเภสัชกรประจำอยู่ที่เกาะกูดเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมอยู่มานานแล้วยังคะ
ก็น่าจะเกือบเกือบ11 ปีแล้วค่ะ
โอ้แป๊บแป๊บ11 ปีแล้วเหรอโอ้โห
ใช่
นานมาก ก็คือกลายเป็นคนเกาะไปแล้วเรียบร้อย
ใช่
อ่ะแล้วเรารู้จักกันได้ยังไงเราเนี่ยเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่มช
ใช่แล้ว
เนาะน้องตาเนี่ยเรียนคณะเภสัชศาสตร์ เป็นคณะที่พี่แมวเนี่ยอยากจะเรียน แต่ว่าเก่งไหม
ก็คือว่ารุ่นพี่ของตาก็คือเป็นเภสัชก็น่าจะเป็นรุ่นเดียวกับพี่แมวใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่รุ่นพี่ๆของน้องตาเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนแมวซะส่วนใหญ่เพื่อนเพื่อนเภสัชพี่แมวเยอะนะถือว่าเยอะเลยแหละเหมือนตัวเองแบบเรียนอยู่คณะเภสัชด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วหลังจากจบมชเนี่ยน้องตาก็มาอยู่ที่เกาะกูดเลยเหรอหรือยังไง
อ่า เออใช่ค่ะเพราะว่าตอนหลังจากที่ตาจบมชแล้วอ่ะ
ค่ะ
เขาจะมีให้ใช้ทุนใช่ไหมคะ
อือหือ
แล้วก็ให้เราเลือกว่าเราจะไปทำงานที่โรงพยาบาลหรือว่าหน่วยงานราชการที่ไหน
อือหือ
แล้วทีเนี้ยตาก็ จับฉลากมาจับพลัดจับผลูแล้วก็ได้เกาะกูดเนี่ยแหละค่ะก็เลยมาเลย
โอ้อืม อันนี้คือการจับฉลากได้มาจากการจับฉลาก
ใช่ค่ะเลือกด้วยแล้วก็จับฉลากด้วยอะไรเงี้ยค่ะเหมือนเป็นดวงมากกว่า
โอ้ อือหือแล้วพอมาเกาะกูดแล้วชอบไหมคะรู้สึกว่ามันเงียบไหม10 ปีที่แล้วมันต้องเงียบมากอ่ะ
จริงๆตอนนั้นรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเกาะกูดน้อยมากรู้แค่ว่าอยู่จังหวัดตราดนะแล้วก็
ค่ะ อื ม
คิดไปเองด้วยซ้ำว่าน่าจะมีแบบเซเว่นหรือมีธนาคารอะไรแบบเนี้ย
อืมเหมือนเกาะอื่นๆเนาะ
ใช่แต่พอมาจริงๆคือแบบไม่มีอะไรเลยค่ะ
เงียบมากใช่ร้านขายของเป็นแบบร้านขายของแบบของคนท้อง่ถิ่นเนาะน้องตาบอกเนาะอืม
เงียบมาก ใช ค่ะก็ อยู่กันแบบว่าเป็นเกาะมากๆเลยค่ะตอนนั้นไม่มีธนาคารไม่มีตู้ ATM อะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม โหรแรกๆไปขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ ใช่ค่ะเวลาแบบ จะกดตังอะไรเงี้ยก็จะต้องฝากพี่ที่เขาไปฝั่งเนี้ยมากดมาให้
อื
ใช่
มอ่ะเปลี่ยนด้านบ้างให้เห็นทะเลอ่ะน้องตาอยู่ด้านนี้
ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตะเภานะคะ
หาดตะเภาเหรอคะ
ใช่หาดตะเภาก็
เกาะกูดเนี่ยไม่ใหญ่ เนาะหาดตะเภานี่เป็นยังไงบ้างมีอะไรเด่นๆบ้าง
แต่ เด่นๆเหรอคะก็จะเป็น เอ่อ
แต่หาดสวยละแน่นอน
มีเป็นหาดหินหาดทรายที่ยาวแล้วก็
อืม
มีรีสอร์ทหลักๆอยู่ตรงนี้ประมาณน่าจะ4-5รีสอร์ทนะคะ
ใหญ่ใหญ่มากแล้วก็แบบเนี่ยยาเมื่อวานนี้พี่มากับพี่อาที่ก็เดินไปแบบสุดลูกหูลูกตา
ใช่ ใช่จุดเด่นก็น่าจะเป็นสะพานน้ำลึกอะค่ะ
อ๋อตรงนู้น
ที่กำลังทำใหม่ใช่
อ๋อสะพานน้ำลึกใช่ตอนแรกอะน้องเต้าแนะนำว่าให้พักโรงแรมแถวนั้นแต่ว่ามันเต็มก็เลยแบบเลื่อนมาพักที่นี่แต่ที่นี่ก็ดีมากเลยนะคะ อาทีนี้อะขอข้อมูลเกาะกูดหน่อยได้ไหมนะคะที่เป็นคนเกาะกูดถือว่าเป็นคนเกาะกูดแล้วอ่ะเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะมาเป็นคนเกาะกูดเนี่ยน้องตาเนี่ยเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เดี๋ยว จังหวัดเกิดจริงๆอะนะเกิดที่นครสวรรค์ค่ะ
เกิดนครสวรรค์
ใช่แล้วก็
สาวคอนหวัน
เรียนจบที่นมปลายที่นครสวรรค์แล้วก็
อื ม
ไปอยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็พอมาทำงานก็มาทำงานที่ตราดยาวเลยค่ะที่เดียว
อืมเป็นคนนครสวรรค์เป็นคนเจียงใหม่เจ้าแล้วก็เป็นคน
อ้าวอู้กำเมืองได้นิดหน่อย <chuckles>
ผู้กับเมืองได้โตยแล้วก็เป็นคนเกาะกูดกับคนตราดไปแล้วอ่ะแล้วทีเนี้ยเกาะกูดเนี่ยค่ะมันเป็นอำเภอมันเป็นตำบลหรืออะไรคะคือพี่อยากเห็นว่าเกาะค่อนข้างใหญ่นะแต่ว่าคนเนี่ยอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะ อ๋อ จริงๆเกาะกูดก็คือเดิมทีเป็นกิ่งอำเภอเกาะกูดค่ะขึ้นกับอำเภอแหลมงอบนะคะจังหวัดตราดแล้วก็น่าจะประมาณ20ปีที่แล้วได้
โอ้ อือฮึ อืม ค่ะ
ปรับเป็นอำเภอเกาะกูดมีสองตำบลด้วยกั้นค่ะคือตำบลเกาะหมากแล้วก็ตำบลเกาะกูด
โอ อืมอ๋อเกาะหมากก็คือเกาะหมากเล็กๆตรงนู้นเหรอคะ
ใช่ค่ะเกาะที่อยู่ใกล้เราใช
เกาะหมากอ๋อเกาะหมากที่เล็กๆสวยๆตรงนั้นก็คือเป็นเกาะเป็นตำบลหนึ่งของเกาะกูดเหรอ
่ ใช่ ค่ะใช่
แล้วคนอยู่ในเกาะนี้ประมาณกี่คนนะคะ
เกาะหมากก็น่าจะ เยอะอยู่นะคะน่าจะหลักพันอยู่
โหแล้วเราล่ะ
ใช่ที่เกาะกูดถ้ามีประชากรในทะเบียนบ้านจริงๆประมาณ2,000กว่าคนค่ะ
เรา อืมอ่ะก็
แต่ว่าประชากรแฝงน่าจะรวมๆได้เป็นหมื่นอยู่ค่ะ
ประชากรแฝงคือที่เขาแบบไม่ได้ register อะไรเงี้ยเหรอคะ
เป็นคนมาทำงานด้วยแล้วก็ไม่ได้มีทะเบียนบ้านอยู่ในอำเภอเกาะกูดเนี้ยค่ะเป็นชาวกัมพูชาชาว
อ๋ออ๋อ อืม
ต่างชาติที่มาอยู่ที่เกาะก็มีค่ะ
ค่ะงั้นรวมๆเลยก็น่าจะประมาณเกือบเกือบ5,000เนาะ
ใช่
ในอำเภอเกาะกูดนะคะ โหแล้วเนี่ยคือพี่แมวนะเวลาไปที่ไหนก็ตามแต่นะคือ คือแบบมีคนถามเนาะว่าจะไปกินข้าวไหมเดินทางไปยังไงจะ
อืม
ไปที่ไหนยังไงแบบเอารถหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าอ๋อฉันมีแบบน้องอยู่ที่นี่ฉันมีเพื่อนอยู่ที่นี่พอทุกคนถามว่าคือใครอะไรอย่างเงี้ยโหพอบอกว่าเป็น
กลายเป็นว่ารู้จัก
เภสัชกรตะ
หมดเลย
ทุกคนเรียกหมอตะหมดเลยทั้งเกาะ
รู้สึก ก็รู้สึกเขินๆเหมือนกันนะเราทำอะไรที่แบบไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นที่โจษจัน <chuckles>
แต่พี่แมวว่าน่ารักนะคือคนเกาะกูดเล็กๆน่ารักแล้วก็ไปที่ไหนอ่ะไม่ว่าจะขึ้นเรือเนาะวันนั้นไปล่องเรือดำน้ำไม่ว่าจะไปบ้านอ่าวใหญ่นะเมื่อวานนี้ที่ไปหมู่บ้านชาวประมงแล้วก็ที่โรงแรมเองเวลาเช่ามอไซค์หรือว่า
ค่ะ
มีน้องๆ reception อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ reception อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเนาะรู้จักหมดอ๋อหมอเหรอมีร้านขายยาร้านเดียวเท่านั้นที่พวกเราไว้วางใจอะไรอย่างนี้
มุมนี้สวยค่ะพี่แมวถ่ายรูป
อ๋อมุมนี้สวยจริงๆอันนี้สะพานอะไรคะ
<chuckles> อันนี้สะพานหน้ารีสอร์ทสีฟ้ารีสอร์ทค่ะ
โอ้โหสวยมาก
ลอง pan รอบๆนะคะ
น้องตาน่าจะมาแบบบ่อยแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วมาชอบไปถ่ายรูปทะเลค่ะเวลาว่างๆ
แล้วถ้าเกิดว่าไปติดตามรูปของน้องตาได้ที่ไหนได้ถ่ายเก็บไว้บ้างไหม
อยู่ในอินสตาแกรมร้านขายยาค่ะเกาะกูดเกาะกูดฟาร์มาซีค่ะ
ชื่อร้านอะไรคะ เกาะกูดฟาร์มาซีก็ถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวเกาะกูดนะคะแล้วก็อยากจะได้ข้อมูลท่องเที่ยวไปถามน้องตาได้ไหม
ได้ค่ะแวะถามที่ร้านได้หรือว่า
ไม่สบายอยากได้ ยาอะไรอย่างเงี้ยก็ปรึกษาเภสัช
direct ถามใน IG ได้เลยค่ะเพราะว่ามักจะตอบคำถามบ่อยอยู่แล้วเรื่องที่พักเรื่อง
อ
ที่ไหนืมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ม โหเป็นเภสัชกรด้วยแล้วก็แนะนำการท่องเที่ยวด้วยเกาะกูดฟาร์มาซีนะคะ IG เดี๋ยวแมวจะขึ้นแปะไว้ตรงนี้ให้ด้วยนะคะใครจะมาเที่ยวเกาะกูดนะคะมาหาน้องตะได้นะ
ขอบคุณค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อตรงไหนสวยๆอีกคะ
ไปดูที่สะพานไหมคะ
ค่ะป่ะไปเดินดูยอดสะพาน
เพราะเวลาที่เราไปยืนบนสะพานเราจะเห็นสีของน้ำทะเลชัดขึ้นแล้วก็เวลาถ่ายรูปมามันก็จะสวยขึ้นเลยค่ะ
อือหือ
ใช่
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันแล้วพี่อดี้อยู่ไหนแล้วคะ
พี่อาดีไทย
นู่นหรือเปล่าคะ ใช่นางเหรอมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เหรอคะ ไทยไวมากเลยค่ะ
ตรงนู้นอะใช่ไหม แต่ก็น่าจะใช่เพราะมีอันเดียว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วแหละใช่แล้วล่ะนางเร็วมาก
เขาพายเร็วกว่าเราเดินไหมคะ
<laughs> แม่ซา Coffee break ค่ะ เอ้ย Can help นิดหน่อยพอ โอเค อาทีเนี้ยเมื่อกี้เราคุยกันว่าน้องตาเนี่ยเป็นเภสัชกรเนาะก็คืออยากจะให้น้องตาลองแชร์ว่าที่เนี่ยมีโรคอะไรหรือว่าคนที่ อยากจะมาเที่ยวที่เกาะกูดเนี่ยควรจะเตรียมตัวอะไรไว้เป็นพิเศษไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆก็ไม่มีอะไรมากค่ะอย่างที่เรามาเที่ยวกันพวกเนี้ยปัญหาที่เจอหลักๆเลยก็จะเป็น ตัวริ้นกัด
อืม
น่าจะเรียกว่า sandfly
อืม
ก็คือมันจะเป็นคล้ายๆยุงเล็กๆที่อยู่ตามชายหาดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเราไปเล่นน้ำหรือว่าเดินบริเวณนั้นมันก็จะโดนกัดได้
อ
ก็คือืจะเกิดตุ่มคันขึ้นมาแล้วก็เป็นอาทิตย์เลยอะค่ะ
ม อืมมันเหมือนแบบมันจะคันเหมือนยุงไหม
อืม คันคันกว่ายุงนะเพราะว่ามันจะเป็นบางคนก็คือแพ้มากก็จะเป็นตุ่มน้ำใสๆแล้วก็ถ้าเกาเยอะๆก็อาจจะติดเชื้อที่ผิวหนังตามมาได้
หรอ คันเป็นอาทิตย์เลยอะเนาะ อืม ตัวลิ้นพี่แมวไม่เคยเห็นมันมีเหรอตอนนี้ก็
ก็จะเป็นตัวดำๆเล็กๆเหมือนแมงหวี่มั้งเหมือนยุงเล็กๆที่บางทีเราก็จะไม่เห็นแล้วก็กัดเราแล้วก็จะคันอยู่เป็นอาทิตย์เลยแต่ว่าป้องกันได้
อืม แล้ววิธีการรักษาเอาป้องกันยังไงคะกำลังจะถาม
ใช่ ป้องกันโดยการใช้สเปรย์กันยุงทั่วไปก็ได้ค่ะแบบตะไคร้หอมหรือว่าที่แบบมีสารเคมีพวก
อืม
DEET พวก Soffell หรือว่าพวก Off Spray อย่างเงี้ยก็ใช้ได้
อืมก็คือพ่นไว้เลยเนาะ
อืม ใช่
สเปรย์ที่พี่แมวซื้อถือว่าใช้ได้ไหมอันนั้น
ใช้ได้ค่ะเพราะนั้นเป็น DEET 95%เลย
เออเลิศขอแรงแบบสุดนะคะก็คือใครที่จะมาเที่ยว่เกาะกูดก็เตรียมเรื่องนี้ไว้ด้วยนะตัวลิ้นนะคะ
อื ม ใช อืม เพราะว่าบางคนก็คือไม่แพ้เลยคือไม่ได้พ่นอะไรก็ไม่โดนกัดแต่บางคนคือเป็นเยอะมาก
หรอฝรั่งบางคนคือ่แพ้แบบเล่นน้ำไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช คือเป็นทั้งอาทิตย์แล้วก็ลายทั้งตัวเลยเงี้ยอืม
ตายแล้วต้องอันนี้นะคะทุกคนต้องแบบเตรียมตัวเลยนะคะไม่ได้เลยนะคะ
ใช่ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยที่เนี่ยค่อนข้างจะแดดแรงแหละอากาศดีจริงมีลมตลอดแต่ว่าบางทีเราก็เล่นน้ำเพลินแล้วแดดแรงก็จะเกิดพวก
แดดแรง อืมจริงจริง
sunburn ได้ผิวไหม้อะไรเงี้ย
อือหือ
ก็เน้นกันแดดแล้วก็เน้นพวกสเจลว่านหางจระเข้ After Sun อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ช่วยได้
แต่พี่แมวโชคดีนะช่วงนี้แดดแบบ
อืม ใช่ช่วงนี้อากาศดีแดดไม่แรงค่ะ
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เมื่อวานนี้นะน้องตาพี่แมวอ่ะได้ไปที่หมู่บ้านชาวประมงที่บ้านอ่าวใหญ่ก็ไปถามชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อืม อืม
เออเป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์โควิดแล้วแบบกระทบไหมอะไรอย่างเงี้ยเออในฐานะเภสัชกรประจำเกาะแห่งนี้เนี่ยคือเป็นยังไงบ้างการรับมือการจัดการหรือว่าพวกวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าที่เนี่ยชาวบ้านแล้วก็ผู้ประกอบการปรับตัวกันเยอะเลยทีเดียวเพราะว่า
อืม
ตั้งแต่มีโควิดมามีล็อกดาวน์รอบแรกเนี่ยยังพอได้พอรอบ 2รอบ3เนี่ยคือ
ค่ะ
ก็พยายามที่จะแบบคิดโปรโมชัน
อือหือ
ลดราคาที่พักแล้วก็เข้าร่วมโครงการของรัฐบาลอย่างเช่นพวก
อืมอืม
เราเที่ยวด้วยกันอะไรแบบเนี้ยค่ะมันก็ช่วยได้แล้วก็เร่งดำเนินการหาวัคซีนมาให้พนักงานรีสอร์ทฉีดแล้วก็ชาวบ้านฉีด
อื ม อือหือ
จนตอนนี้เกาะกูดน่าจะเป็นเกาะที่ประชาชนที่อาศัยอยู่ที่เนี่ยฉีดวัคซีนน่าจะเกือบ 70% ถึง 80% แล้ว
อื
ซึ่งถือว่าสูงมากค่ะ
ม สูงกว่าสวิตเซอร์แลนด์
<chuckles>
สูงกว่าสวิตเซอร์แลนด์ทั้งประเทศ
ใช่ก็มีทั้งวัคซีนที่เป็นวัคซีนไขว้แล้วก็วัคซีนแบบ ปกติอย่าง AstraZeneca 2 เข็มอย่างเราเภสัชกรร้านยาก็ได้
อ๋อ
Astra 2เข็ม
อ๋อก็ถือว่าเป็นแบบเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะ
ใช่ ค่ะแล้วก็นโยบายคัดกรองนักท่องเที่ยวก่อนที่จะลงเกาะก็จะมีในส่วนของ
อืม
ตรวจเช็กการฉีดวัคซีน
ใช่ที่ท่าเรือที่ก่อนที่พี่แมวจะขึ้นเรือมา
ใช่แล้วก็มีการตรวจRT-PCR
อื
ใช่
มสำหรับคนที่ไม่ได้วัคซีนเหรอคะ
สำหรับคนที่ได้วัคซีนไม่ครบ
อ๋อแต่อย่างพี่ได้ครบก็คือเราก็คือแค่แสดง certificate
อืมค่ะ ใช่อย่างของพี่แมวก็จะเป็น Test and Go แล้วก็มาได้เลย
อ่าใช่ค่ะจากกรุงเทพเป็น
ใช่
Test and Go ขึ้น
แต่ว่าตอนนี้ก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วเพราะว่ามีโอมิครอนมาก็
อือหือ
น่าจะมี <chuckles> ใช่
โชคดีมากนะ พี่คือหลุดแบบหวุดหวิดมากพี่อะ
อืม
ผ่านฉลุยอยู่แต่คนนั้นอะ คนนั้นคือหวุดหวิดมากเพราะว่าแบบเข้ามาปุ๊บก็แบบ
ค่ะ ใช่
อีก3 วันก็ประกาศเลยอะไรเงี้ย
แต่เรื่องความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยคือพนักงาน resort อย่างเงี้ยเขาก็จะได้รับวัคซีนกันครบแล้วแล้วก็การใส่หน้ากากอะไรก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยดีค่ะ
อืมเข้มงวดนะพี่เห็นทุกที่อย่างตอนเช้าพี่แมวแบบกินข้าวเช้าอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีถุงมือถุงมือพลาสติกให้ใส่เลย่
ไว้ใจได้อืม อืม ใช
แล้วคืนวันแรกเราไม่รู้เนาะเราตื่นมาปุ๊บเราก็แบบเดินไปเอาน้ำเลยแต่ใส่แมสนะ
อืม อืม
แล้วก็จะมีแบบน้องพนักงานที่รีสอร์ทบอกว่าอ๋อรบกวนคุณผู้หญิงคุณผู้ชายช่วยใส่ถุงมือพลาสติกด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ยในการจับช้อนจับอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะแบบ
ค่ะ
ถือว่าเขามี plan แล้วก็แบบ
ใช่
ทำกันดีมากนะคะ แล้วน้องตาเนี่ยก็เคยไปหาแมวที่สวิตด้วยเนาะตอนนั้นปีอะไรนะคะปี 2000
ใช่ไปปี2017ค่ะ
ก็คือยังก็คือพี่เพิ่งไปอ่ะตอนนั้นอ่ะแต่งงาน่ไปได้แบบแป๊บเดียว
ใช แต่ก็ แต่นี่ก็กล้าไปด้วยขอไปเที่ยวหา
ไม่ได้กล้าเลยคือเต็มใจแล้วก็เราก็คุยกันตลอดว่าเออน้องต้ามานะอะไรอย่างเงี้ยบ้านไม่ได้ใหญ่มากบ้านเก่าอะตอนนั้นอ่ะ
<chuckles> ใช่ เราเรียกที่นั่นว่าเมืองทิพย์ด้วยใช่ไหมคะ
เมืองทิพย์ใช่อันนั้นเป็นต้นกำเนิดแห่งเมืองทิพย์เพื่อนๆแมวทุกคนก็จะเรียกที่นั่นว่าเมืองทิพย์เพราะว่าอากาศดีเนาะตื่นมาก็แบบสวยเลยอะไรอย่างเงี้ย
บรรยากาศดีมาก ใช่ แล้วก็เดินแล้วมันสบายค่ะ
เออจากคนที่ไม่ค่อยชอบเดินใช่ไหมคะ
มี ใช่ อ๋อชอบเดินอยู่
อ๋อชอบเดินอยู่
ชอบเดินอยู่ค่ะ
เดินเขา
ใช่เดินเขา
เออชอบเดี๋ยวเขาน่าจะต้องไปอีกไปไหมไปไหม
ไปอะ <chuckles>
พี่ถามอย่างนี้ดีกว่าที่น้องตาไปมาหลายๆประเทศทริปนั้นน่ะน้องตาไปเที่ยวประเทศไหนมาบ้างนะมี
มันก็มีเบลเยียมเนเธอร์แลนด์เยอรมนีแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ในยุโรปเนี่ยไปมาสี่ที่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเป็นการไปยุโรปครั้งแรกของตะเลยแล้วก็
แล้วแล้วแล้ว
ประทับใจมาก
แล้วก็ยิงยาวจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้ไปเหรอ
ยังเลยก็จะไปส่วนมากก็จะไปแค่ในเอเชียอะไรพวกเนี้ย
ไม่ได้นะต้องไปนะอ่ะงั้นเดี๋ยวคำถามที่อยากจะถามที่สุดเลยคือแล้วเท่าที่น้องตาเคยไปมาเนี่ยประเทศที่ไหนที่แบบน้องตาให้เป็นอันดับหนึ่งเดี๋ยวตอบเอาใจพี่นะเอาตามความรู้สึกตัวเองว่าแบบที่ไหนเราไปแล้วเรารู้สึกประทับใจเรารู้สึกว้าวเรารู้สึกแบบ
เนี่ย อืม
สุดมากเลยที่นี่อะไรเงี้ยถ้าเป็นไปได้ฉันอยากจะกลับมาหรือฉันอยากจะมาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะมีไหม
จริงๆมันก็ยังไม่เจอประเทศที่คิดว่าจะอยู่เลย่แต่ว่าถ้าประทับใจในความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยก็ยกให้สวิตเซอร์แลนด์นะความสะอาดและความปลอดภัยอันดับต้นๆเลย
ใช โอ้อดี
ใช่
one of the most she love country is Switzerland ค่ะ
ใช่ครับ
เย้ <laughs> ดีใจมากเลยนะคะนี่ลูกค้าหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เภสัชกรก็จะยุ่งนิดนึงนะคะเพราะว่าที่ร้านเนี่ยไม่มีน้องผู้ช่วย
ตอบอีเมลก่อน
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ตัวไหนอร่อยสุดคะ อร่อยทุกตัว
อร่อยทุกตัว ค่ะอันนี้เงินดอนค่ะ
เก๋มากเก๋มากต้องเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นของน้องตะ
โอ้น่ากินมาก
อันนี้น่าจะเป็นของอาดี้อาดี้ this is your
กาแฟที่นี่เข้มข้นนะคะมา ลองกันได้
this is your เข้มข้นใช่ไหมคะ
ใช่
พี่มาเห็นเขาแบบคั่วเม็ดเองอะ
ใช่
เห็นแล้วแบบคือแบบทึ่งมากเลยอันนี้เป็นมอคค่า แล้วพอโควิดมาก็คนไทยก็เริ่มมาเที่ยวกันใช่ไหมคะ
ใช่คนไทยก็เริ่มมาเที่ยวคือผู้ประกอบการเขาก็ทำโปรโมชันน่าสนใจมีราคาที่พักที่มัน ถูกลงด้วยอะไรด้วยแล้วก็บวกกับ
อืม
มีโครงการรัฐเข้ามาช่วยด้วยเราเที่ยวด้วยกันก็ช่วยได้นะคะอืม
อืม ดีจังเลยอ่ะ ดีจังเลยคืออยากให้คนไทยอ่ะรู้จักเกาะกูดเยอะๆเพราะว่า
ใช่
เกาะกูดสวยมาก
แต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะฝากคือพอมีท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะขึ้นอะสิ่งที่เราคำนึงแล้วก็กังวลก็คือเรื่องของความสะอาด
อือหือ
เรื่องของขยะคือจริงๆ
อืม
อบตที่เนี่ยหรือเทศบาลที่เนี่ยเขาจัดการขยะดีอยู่แล้วแต่ว่าปริมาณขยะที่มันเยอะขึ้นตามนักท่องเที่ยวอะมันอาจจะทำให้เขาจัดการได้ไม่ค่อยดีเท่าไร
ค่ะ
แต่เขาก็จะมีโครงการด้วยนะคะพี่แมว
อืม โครงการอะไรคะ
โครงการของ ชุมชนเรื่องของ Trash Hero เกาะกูด
อ
เป็นโครงการที่
ืม
หาวันว่างๆรวมตัวกันคนท้องถิ่นแล้วก็เด็กเยาวชนเนี่ยไปจัดการเก็บขยะหน้าหาด
น่ารัก
ซึ่งมี IG ด้วยพี่แมวไปฝาก IG เกี่ยวกับ Trash Hero ได้นะคะเป็นโครงการที่คนเกาะกับร่วมมือกับต่างชาติแล้วก็เยาวชนเนี่ยช่วยกันทำเรื่องเก็บขยะ
ได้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 ค่ะค่ะ น่ารักอ่ะ
ใช่
เป็น feel เหมือนเราตอนที่แบบเรา
ดีเลย
เป็นนักเรียนเนาะแล้วก็โรงเรียนจะพาไปเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ย่
อา ใช
แล้ว IG เขาชื่ออะไรครับ
Trash Hero เกาะกูดค่ะ
Trash Hero เกาะกูดเดี๋ยวพี่มาแปะเลยใครก็
ใช่ ได้เลย
ใครว่างๆที่มาพักผ่อนนานๆก็มาช่วยแบบคนท้องที่ดูแลเก็บขยะได้นะคะ
ใช่ ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเจอขยะอะไรที่มันอยู่ตามหาดในช่วงที่ฝนเพิ่งตกหรือมีคลื่นแรงๆไม่ต้องตกใจนะคะบางทีไม่ได้ทิ้งแต่ว่ามันมากับพวกเรือประมงหรือว่าอยู่ในทะเลแล้วมันซัดขึ้นมาฝั่ง
อื
ทางเนี้ย Trash Hero เขาก็พยายามเข้าไปจัดการด้วย
ม พี่ว่าคนที่นี่ก็คือแบบเขาก็ช่วยเหลือกัน
ค่ะ
แต่ว่าสวิตเซอร์แลนด์นี่คือน้องตะคือไปแน่นอน
อืมไปค่ะ
ไปแน่นอนบ้านใหม่พี่แมวเห็นหรือยังคะคือสำหรับคนที่สนิทกับสนิทสนิทกันนะพักได้
ต้องไป ขอ ฝากตัวด้วยนะคะ
ไม่ต้องฝากเลยค่ะคือ
อืม
มาได้เลยค่ะไอดี welcome ไหม
เดี๋ยวชวนคนข้างๆไปเที่ยว ด้วย
Welcome to Switzerland ไหม ใช่ค่ะได้แล้วก็อย่าลืมพาคนข้างๆไปด้วยนะคะสัญญากันแล้ว
<chuckles> ได้ค่ะ สัญญาแล้ว
น้องเขาก็สัญญากับพี่แล้วว่าจะไปใช่ทุกคนสัญญาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาน้องตาไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยมีหลายเมืองเลยที่พี่อยากพาไปเพราะตอนนั้นเราไปแบบเวลามันกระชั้นชิดเนาะ
คนข้างๆสัญญาแล้ว <chuckles> ใช่ตอนนั้นไปลูเซิร์นแล้วก็มีเมฆมีเป็นช่วง summer ด้วยอะค่ะ
อืมแล้วมีเมืองไหนที่อยากไปอีกไหมอะที่แบบที่น้องตายังไม่เคยไปแต่เห็นรูปแล้วแบบเออตรงนี้สวยดีอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นแลนด์มาร์คที่คนไทยชอบไปเที่ยวกันไหมคะ
อย่างเช่น
ที่เป็นภูเขาอะ
อืมยุงฟราว
ในช็อกโกแลตทอมโบโลนอะ
อินเตอร์ลาเกน
Matterhorn ปะ
เซอร์มัตมัตเทอร์ฮอนใช่ใช่ยอดเขามัตเทอร์ฮอน
เซอร์มัท แล้วก็เบิร์นค่ะ
เบิร์นเมือง
อืม
หลวง
แล้วก็จะมีหมู่บ้านหนึ่งที่พี่แมวเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่บ้านเก่าๆที่เขาเอาไว้โชว์แล้วก็เดิน
บ้านพี่อาดี ก็มี unseen ที่ วาเลก็มีที่พี่เราเคยไปนะคะที่ปารีสแล้วก็ อย่างเซอร์มัตนี่ก็เป็นถือว่าเป็นหมู่บ้านเก่าแก่นะเซอร์มัตก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ฉะนั้นคือคราวหน้าคือต้องแบบพาเที่ยวแบบ ให้มันครบเลยนะคะแล้วก็ จะพาไป รู้จักเพื่อนที่เป็นเภสัช ของคนสวิตด้วยเผื่ออาจจะได้แบบมีอะไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็มีรุ่นพี่เราคนหนึ่งที่เป็นเภสัช
อืม อืม
อยู่ที่เยอรมันด้วยเป็นคนไทยที่อยู่ที่เยอรมันด้วยพี่ต้นถ้ามีเวลา
ได้ค่ะ
พี่อยากจะพาไปคุยมากเผื่อน้องตาแบบ คือน้องตาอาจจะไม่ต้องไปหรอกเพราะอยู่ที่นี่ก็ happy เนาะประสบความสำเร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบก็ไปแลกเปลี่ยนทัศนคติกันระหว่าง
<chuckles> ค่ะ ได้ค่ะ
เภสัชคนไทยกับเภสัชยุโรปอะไรเงี้ยพี่ต้นใจดีด้วยเพื่อนพี่ก็ใจดีทุกคนก็เป็นว่าเดี๋ยวเรานะคะก็จะนั่งทานกาแฟตรงนี้นะคะน้องตาก็อาจจะต้องปลีกตัวไป
อืม
ทำงานที่ร้านเนาะ
กับร้านล่ะ
<chuckles> ที่ร้านแล้วก็เดี๋ยวเราอาจจะเดี๋ยวแม่อาจจะขอให้น้องตาพาไปซื้อของฝากนะคะที่ตลาดตรงนั้นเขาเรียกบ้านอะไรนะคะที่มีของฝาก
บ้านอังสลัดค่ะ
บ้านอ่าวสลัดใช่ที่พี่แมวขึ้นรถขึ้นเรือมาใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วว่าคุณผู้ชมขาคือเราอะเจอกันทุกเย็นเลยนะคะเรากินกันอลังมากคือตั้งแต่วันแรกมาก็ถึงมันก็เจอน้องตะเลยแต่ว่า
คือแบบจะระเบิดแล้วโอ้ยแล้วนะ <chuckles>
อาจจะเพิ่งมาเจอตอนแบบคลิปสุดท้ายแต่จริงๆแล้วคือแบบ เราเจอกันทุกเย็นกินกันทุก
อืม
เย็นนะคะตั้งแต่หมูกระทะ2เซต
หมูกระทะสองเซตสองเตา <chuckles>
ซึ่งไม่เคยทำซึ่งเป็นตำนานของเกาะกูดนะคะไม่เคยมีใครทำมาก่อน <chuckles> คือกินเยอะมากแล้วก็ ร้าน Fisherman ไหมที่น้องตาพาไป
Fisherman ค่ะใช่
ก็อร่อยแกงไอ signature เขาอะแกงกะปิอะ
ใช่ต้มกะปิปลาค่ะ
อร่อย ต้มกะปิปลาอร่อยแล้วก็โอ้ผัดผงกะหรี่อะไรก็อร่อยมากค่ะอันนี้ก็ชอบมัสมั่นออกแกงต้มข่าไก่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่ อืม
เมื่อวานนี้ก็ทานข้าวเย็นกันที่โรงแรมที่แมวพักนะคะเกาะกูดพาราไดซ์นะคะแล้วก็ เย็นนี้ เราก็จะมีไปกินข้าวด้วยกันอีกเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้น้องตากลับไปทำงานแล้วก็กินข้าวตอนเย็นซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบินไปเจียงใหม่แล้วนะเจ้าก็ต้องหาเจียงใหม่ก่อน
เร็วมากเลยนะคะเนี่ยแป๊บเดียวเออเจ้า
โวยเนาะ5 วันแล้วนะ ก็ต้องหาเจียงใหม่ก่อน
หืมก็เติ
ก็ต้องหาเจียงใหม่
งแต่ได้ไปเมินแล้วอ่ะ
ได้ไปเมินแล้วนะคนนครสวรรค์อู้กับเมืองนะฮะขนาดเนี้ย
2 ปีเนี่ย <chuckles> อู้กำเมืองแบบ
ก็เดี๋ยวพี่มาอีกอุปแรดอุปแรดแต่หน้าฮักกว่าเป็นอย่างหน้าฮักเฮืออภัยเดี๋ยวพี่มาอีกแน่นอนน้องตาเพราะว่า
อู้ปะเล็ด <chuckles> เจ้า อืม ค่ะ
พี่อาดี้แล้วก็พี่แมวคือชอบมาก จริงๆที่พี่แล้วเนี่ยไปภูเก็ตนะภูเก็ตพังงากระบี่ก็ชอบเพราะว่าไม่ได้อยู่ในเมืองใหญ่เราออกไปแบบอยู่เกาะเล็กๆด้วยเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่เกาะเล็กๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบแล้วก็ที่นี่ก็คือชอบแล้วก็
อืม อืม ค่ะอืม
พี่อาดี้เนี่ยเนื่องจากว่าคนเยอรมันเนาะก็ที่เป็นฝรั่งอะเท่าที่เห็นก็จะเป็นเยอรมันกับฝรั่งเศสถึงแม้จะมายังมาไม่เยอะนะแต่นางก็แบบยังได้คุยทักทายคนอื่นไงเป็นภาษาเยอรมันเป็นภาษาฝรั่งเศส
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ คือลูกค้าหลักๆก็จะเป็น หลักๆก็คือมีรัสเซียเยอรมันฝรั่งเศส
อืม
สวิตด้วยแหละอะสี่ประเทศหลักๆใช่อ๋อแล้วก็สแกนดิเนเวียเขาก็มาเยอะนะคะสวีเดนนอร์เวย์เดนมาร์กก็มาเยอะ
แล้วพนักงานก็จะพูดเยอรมันกับฝรั่งเศสได้ ก็เดี๋ยวขอให้โควิดมันรีบๆจบไปอ่ะมันจะได้แบบเนาะเกาะจะได้บูมกว่านี้
ใช่ ยังไงก็ฝากเกาะกูดไว้ด้วยนะคะ
ใครที่มาเกาะกูดอย่าลืมนะคะไปหาน้องตาที่เกาะกูดฟาร์มาซีได้นะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจอกันตอนเย็นนะคะ
ได้ โอเค
น้องตาต้องทำงานใช่ไหม
ใช่
อลัง
<laughs> ต้องทำงาน
รับเงินอลัง ก็ไม่อลังเนาะ
อาจจะโดนบ่น
อาจจะโดนคนที่ร้านบ่น ทุกๆคนค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเมาส์มอยกันแล้วอะไรกันแล้วทานกาแฟแล้วนะคะก็ยังมีเด็กน้อยนะคะเล่นน้ำไม่ยอมขึ้นนะคะ How long you stay here in the sea? More than 1 hour. โหมากกว่า1ชั่วโมงแล้วนะเปื่อยหมดแล้ว
ไปไหน
ไปอ่าวสลัด
Was gemischte Salat.
ช้อปปิ้งซีซ่าสลัด
Ah, Caesar Salad.
Oder Bologna Salad
<laughs>
oder Kartoffelsalat
Kartoffelsalat. Ah, okay ครับ เอาสลัด
อะไรสลัด
เอาสลัดครับ
Kannst du machen
โอเค อืมดี
ได้ You can go in the front. ครอบครัวของใครหลายๆคนอาจจะหมายถึงพ่อแม่ลูกพร้อมหน้าแต่ครอบครัวของแมวกับอาดี้นั้นมีทุกๆคนมีทุกๆ Subscriber และมีทุก Follower เป็นกำลังใจให้กับพวกเราและเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ ในวาระดิถีปีใหม่ที่จะมาถึงนี้แมวกับอาดี้ขอส่งความสุขความปรารถนาดีและความสวยงามของทุกๆคลิปจากพวกเราทั้งสองคนให้กับทุกๆคนจงมีความสุขสวัสดีตลอดปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ด้วยนะคะ ทริปท่องเที่ยวทะเลไทยเกาะกูดที่แสนสวยงามทริปนี้ต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้แต่คลิปต่อไปเราจะไปสวัสดีปีใหม่กันที่เจียงใหม่นะเจ้าดังนั้นอย่าลืมนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอย่าทอดทิ้งกันนะติดตามและให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ